อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาขอแชร์เรื่องอ่าประจุไฟฟ้านะครับเอ่อ ที่มีผลต่อร่างกายนะครับ คือมันเริ่มต้นจากการที่มันมันมันทำให้ประจุไฟฟ้าในร่างกายเราเนี่ยมีมีจำนวนประจุไฟฟ้าในร่างกายที่สูงขึ้นแน่นอนล่ะพอประจุไฟฟ้าที่มากขึ้นเนี่ย มันไปกระตุ้นให้หัวใจเนี่ยทำงานเต้นมากขึ้นก็เหมือนกับเรา ก็เหมือนกับเราเวลาเรา เราเราหุงข้าวอะครับ ถ้าเราเปิดแก๊สแรงอะนะครับ สมมติเราต้มเราหุงข้าวน้ำก็เดือดเร็วนะครับน้ำในหุงข้าวก็จะเดือดเร็วมันก็ลักษณะเดียวกัน นะครับเอ่อเรื่องของประจุให้เรามองถึงเรื่องของการหุงข้าวนะครับ ถ้าเราถ้าเราใส่แก๊สน้อยข้าวอาจจะดิบ เราใส่แก๊สมากข้าวอาจจะไหม้ลักษณะเดียวกันถ้าประจุไฟฟ้าในร่างกายเรามันสูงเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ความร้อนในร่างกายเราเกิดขึ้นมากความร้อนที่เกิดขึ้นมากเนี่ยมันทำให้ ร่างกายเราอะ ที่เลือดเลือดที่มันไหลอยู่ซึ่งมันประกอบด้วยน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับร่างกายเรามันทั้งหมดมันคือน้ำเนี่ยนะองค์ประกอบหลักๆมันเป็นน้ำเนี่ยมันทำให้น้ำในร่างกายเราลดลงเลือดเลือดที่วิ่งอยู่น้ำแห้งลง นะครับมันก็จะไหลยากขึ้นหัวใจออกซิเจนก็จะน้อยลงก็จะไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายเรายากขึ้นหัวใจก็จะต้องทำงานหนักขึ้นปั๊มหนักขึ้นปั๊มมากขึ้นเต้นแรงขึ้น อ๋อชีพความเครียดก็จะเกิดสูงขึ้นอ่ะทีนี้ เอ่อวันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยอ่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยเอ่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับเอ่อ ผม ผมก็เดินทะเลนะครับเดินทะเล แล้วก็เอ่อ ด้วยความที่เอ่อ แช่น้ำทะเลเนี่ยใช้เวลาใช้เวลานาน ใช้เวลานานเพราะว่าช่วงที่แช่น้ำทะเลเนี่ยผมก็อัดคลิปไปด้วยนะครับก็เป็นประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับในบางวัน มันจนทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะมันมีอาการเริ่มมีอาการส่อตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าว่าทำไมเรากินอาหารเช้าแล้วเรารู้สึกเราง่วง นะครับกินง่วงแล้วก็เราช่วงพอกินข้าวเที่ยงปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกเราไม่ไหวเลยนะครับและอยากจะนอนอพอเราวัดชีพจรเรารู้เนี่ยโอ้ชีพจรมันเต้นแรงมากเลยนะชีพจรมันเต้นแรงมากเลยนะครับในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้านะครับเริ่มส่ออาการซึ่งซึ่งชีพจรเนี่ยบางครั้งเนี่ย เราก็วัดมันก็แรงโดยปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมผมผมจะใช้เครื่องฮิวรี่ซึ่งเป็นการกระตุ้นกระแสไฟฟ้าด้วยแล้วก็คิดว่ามันเกิดจากการกระตุ้นด้วยเครื่องฮิวรี่อย่างเดียวนะครับ ทีนี้มันมันมาเอะใจตรงที่ว่าหนึ่งเราเริ่มมีการอ่อนเพลีย แล้วก็เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ย เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยปกติเนี่ยชีพจรเนี่ยโดยปกติ ผมจะตรวจทุกเช้าหลังจากตื่นนอนก็คือชีพจรเนี่ยมันจะวัดได้ประมาณหกสิบไม่เกินเจ็ดสิบ แต่ปรากฏว่าวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยมันวัดได้ถึงแปดสิบกว่าซึ่งมันผิดปกติแล้ว ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกิดจากมีปัญหาในเรื่องของประจุไฟฟ้าในร่างกายเราซึ่ง โดยโดยโดยในห้องนอนผมเนี่ยผมจะมีผ้าปูที่นอน grounding ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าในร่างกายออกอยู่แล้วรวมทั้งใช้มุ้งนะครับใช้มุ้งที่มุ้งครอบมุ้งมุ้งครอบที่ ป้องกันคลื่นกระแสไฟฟ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะที่เรานอนเนี่ยผมมั่นใจว่ากระแสไฟฟ้าในร่างกายเราเนี่ยถูกถูกขับออกหรือถูกเดรนออกทางสายกาวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นมาตอนเช้าเนี่ย ชีพจรควรจะต้อง ต้องต่ำแต่ทีนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบเก้าเนี่ยมันสูงมาก แต่แต่เราก็โอเคมันอาจจะเราก็เราก็คิดว่าเราเกิดจากการที่เราใช้เครื่อง ฮิรี่นะครับ จนมากระทั่งวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับผมเริ่มเริ่มที่จะลดการเดินน้ำทะเลลง นะครับไม่ได้แช่ในน้ำทะเล นะครับให้เดินบนทรายอย่างเดียว เดินบนทรายอย่างเดียวนะครับ